สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอนครับ EP นี้แนะนำต้นไม้ในบ้านครับ EP ที่10เท่าไหร่นะ15ถ้าผมจำไม่ผิด เนาะ วันนี้แนะนำที3ต้นเลยครับ มีทั้งคาร์ดิเดียมแล้วก็โคโลคาเซียวันนี้ครับเดี๋ยวอีกต้นหนึ่งขึ้นให้ดูก่อน นี่ครับ ตัวนี้ แนะนำต้นนี้ก่อนเลยแล้วกันครับก่อนที่เราจะไปถึง2ต้นนี้เนาะ ตัวนี้โคโลคาเซียอโลฮา เป็นโคโลคาเซียที่มีลักษณะเด่นอีกตัวครับ เลี้ยงแดดได้ ร่มลำไรได้ เมื่อเต็มฟอร์มแล้วเขาจะ ให้ ใบที่ดำ เขียวไม่ดำเหมือนแบ็กเมจิกนะครับอันนี้แบ็กเมจิกเนาะ ตัวนี้จะดำเส้นขอบในเนี่ยจะเขียวออกมาตามแกนเขาเนี่ยนะครับ ตามแกนเขาเนี่ยเนาะจะเขียวดำเงาสวยมากเดี๋ยวจะให้ตากล้องขึ้นรูปมาให้ดูนะครับสวยจริงๆครับอโลฮา เหมาะเป็นไม้ประดับในสวนอย่างมากเพราะว่าเขา เมื่อโดนแดดแล้วเขาจะสะท้อนแสงออกมา สวยจริงครับอโลฮาวันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางให้เขาเขาทะลุแล้ว รากทะลุกระถางแล้วและดินเริ่มแน่นครับตัวนี้ ได้มาจากเจ้าของเก่าเขาเหมือนใช้ดินแน่นๆมาอยู่เนาะก็เลยจะมาเปลี่ยนกระถางให้เขาวันนี้ ครับผมและ อีก2ต้นครับวันนี้แนะนำพร้อมกันเลย เป็นคานิเดียมทั้งคู่ ตัวนี้คือ นกศรีอุษา ตัวนี้คือ นกกระทา สองต้นนี้จะมีลักษณะที่คล้ายกันมากนะครับ คล้ายกันมากเช่นกัน คล้ายๆเหมือนเจ้ากรุงไกเซอร์ กับ เจ้ากรุงเดนมาร์ก แต่ก็จะมีลักษณะเด่น ของใครของมัน ถ้าดูดีๆเราจะรู้ว่าอะไรคืออะไรเนาะ แต่ถ้ามองผิวเผินนี่แทบจะแยกไม่ออกเลยว่า ตัวไหนเป็นศรีอุษา ตัวไหนเป็นนกกระทา วันนี้จะมาย้ายกระถางให้เขาครับเขาโตเกินกระถางแล้ว การเปลี่ยนกระถาง มีข้อดีคือทำให้เขามีธาตุอาหารใหม่ด้วยหนึ่งเลยนะครับสอง ราก เขาจะ ออกหากินได้มากขึ้น ต้นจะโตเร็วขึ้น ไม่แนะนำให้อยู่ในกระถางเล็กๆในเมื่อต้นเขาโตแล้วเนาะเหมือนคนตัวใหญ่อะครับ เหมือนคนตัวใหญ่ แต่ใส่เสื้อผ้าตัวเล็ก ไม่สบายตัวแน่นอนอึดอัดแน่นอนทำอะไรก็รู้สึกไม่สบายตัว ครับเดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางให้เขาทั้ง3ต้น เดี๋ยว เราไปเริ่มกับการเปลี่ยนกระถางอโลฮากันก่อนครับ ไปครับ เรียบร้อยครับสำหรับการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการเปลี่ยนกระถางของอโลฮาเนาะ ดินผมผสมเรียบร้อยแล้ว จริงๆแล้วการเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินเนี่ยมันก็เหมือน กับต้นไม้ทั่วไปแล้วครับเหมือนกับทุกคลิปที่ผมทำมา แต่ก็อยากจะทำให้ทุกท่านได้เห็นว่าการปลูกต้นไม้ ไม่ได้มีแค่นั่งมองนะครับเราต้องดูแลเขาด้วย ทุกวันเลิกงานมาถ้าผมไม่ติดภารกิจอะไรผมก็จะมาอยู่นะครับ ดูต้นไม้ดูต้นนั้นแตกหน่อหรือยังต้นนี้ลูกหลานออกมามากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกับวันนี้ครับก็จะมาเปลี่ยนกระถางอโลฮาเนาะ มาเริ่มกันเลยแล้วกันครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมขอเอาดินใส่กระถางก่อน ใส่กระถาง10 นิ้วเลยครับวันนี้ ก็เดี๋ยวเอา ออกจากกระถางนี่ครับ ดูรากเขา นี่คือเขาใหญ่เกินกระถางแล้วเนาะ เราจึงต้องเปลี่ยนกระถางให้เขา ได้เจริญเติบโต ต่อไป เดี๋ยวขอดินใส่เยอะไปครับออกหน่อย ปึ๊บ เอาละ ใช้ได้ เสียงตามสายมาครับอาจจะลงหัวนิดนึงนะครับเสียงตามสาย ผู้ใหญ่ประจำหมู่บ้านเนาะ พอดีสั่งซื้อไมค์ไปแล้วแต่ไมค์ยังไม่มายังมาไม่ถึง ก็ ทนรำคาญนิดนึงนะครับ ก็ต้องขอกราบขออภัยเป็นอย่างสูง เรียบร้อยครับสำหรับการเปลี่ยนกระถางอโลฮา เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ นกศรีอุษาเลยเนาะ เดี๋ยวนี่ครับนกศรีอุษา สวยไหมครับสวยมากนะ แนะนำหามาปลูกติดบ้านไว้ได้เลยเป็นไม้ที่มีความงดงามในตัวเช่นกันเลยครับ อยู่ในวงตระกูลคาริเดียมเนาะ ปึ๊บนี่ เรียบร้อยครับ สำหรับการเปลี่ยนกระถางนกศรีอุษา ต่อไปเราก็ไปที่ นกกระทา เดี๋ยวเตรียมดินแป๊บหนึ่งครับเตรียมดินหมด ต่อไปเราก็มาเปลี่ยนกระถางเจ้า นกกระทากันเลยนะครับ โอ้ผู้ใหญ่บ้านเร่งเสียงใหญ่เลย เดี๋ยวรีบไปดีกว่าผม เรียบร้อย นี่ครับนกกระทา ดูรากเขา ล้นแล้ว แต่จริงๆแล้วแยกกอได้เลยนะครับเนี่ยแต่ปล่อยเขาก่อนให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อนค่อยแยก ผมอาจจะพูดเสียงดังนิดนึงนะครับต้องแข่งกับเสียง เครื่องขยายเสียงผู้ใหญ่บ้านด้วย วันนี้แนะนำต้นไม้ทีเดียว3ต้นเลย อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ตอนนี้ผู้ติดตาม500กว่าแล้วจะได้ถึง1,000 ซับเร็วๆเนาะแล้วก็ ดูวิดีโอกันเยอะๆ ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับจะได้มีคนเข้ามา รับชมกัน เยอะๆครับอ่ะ เรียบร้อยครับ สำหรับการแนะนำต้นไม้ในบ้านเราวันนี้3ต้น และก็ เปลี่ยนกระถางให้เขา อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเดี๋ยวจะมี EP ขั้นๆไปเรื่อยเนาะใคร อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไร อยากเจอต้นไม้แบบไหน
ลงหนึ่งรายนะคะคือนายบรรจง
บอกกันได้ครับคอมเมนต์ข้างล่างบอกกันได้เลย โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยครับ ไปแล้วครับแข่งกับเสียงไม่ไหวบ๊ายบาย